สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูบอนสีโบราณนะคะ กับเสน่ห์ของเขาทั้งห้าชนิดนะคะ ราคาของเขานะคะสูง คงที่ค่ะ และก็ไม่ตกนะคะ ควรเก็บไว้บ้างค่ะ ไม่ใช่ขายหมดนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ เราจะพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่นั่นนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ให้ความรู้และข้อมูล และความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มิได้มีเจตนาชี้นำใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามแม่เปล่งล้านวิวด้วยค่ะ เรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือพระนครนั่นเอง เพราะเราเห็นคนตามหากันมากมายเลยทีเดียวละค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเอามาจำหน่ายนะคะ แต่ว่าต้นเล็กๆเนี่ยเราเห็นเขาขายกันต้นละ ห้าหกร้อย กันเลยทีเดียวละค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีนะคะ อย่าลืมเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์บ้างนะคะ เวลาเราจะหาซื้อใหม่เนี่ยราคาอาจจะแพงกว่าเดิมก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกันค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะ ก็คือหนุมานหักด่านนะคะ ตัวนี้คนก็ถามหากันเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ยแม่ค้าบอกเราว่าหนุมานหักด่านค่ะ แต่เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ต้นนี้เราซื้อมาประมาณ สองพัน บาทนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยที่เราเห็นนะคะ ประมาณ ห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีนะคะ ก็ลองเอามาขายกันดูค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ เราเห็นเนี่ยหนึ่งกอนะคะ เล็กๆเองค่ะ ที่มีหัวนะคะ เราเห็นเขาขาย สี่พัน บาทค่ะ ตามเพจ เฟซบุ๊ก นะคะ ส่วนตัวที่สามเนี่ย สีปราสค่ะ สีปราสเนี่ยก็จะราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ ที่เราซื้อมาต้นนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ แต่ว่าเขาก็โตขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ที่เราเห็นนะคะ ที่ต้นเล็กๆเนี่ยเขาก็จะขายกันประมาณ ห้าร้อยหกร้อย บาทนะคะ สำหรับต้นเบบีเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีนะคะ ตัวนี้ก็น่าเก็บค่ะในอนาคตนะคะ ราคาเขาจะไปไกลแน่นอนค่ะ สวยมากๆด้วยนะคะ สำหรับสีป่าตัวนี้นะคะ อย่าลืมเก็บกันไว้บ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาจะไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนค่ะ ส่วนตัวที่สี่นะคะ ก็คือเปาบุญจิ้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ เปาบุญจิ้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโด่งดังมากนะคะ แต่ว่าราคาเขานะคะไม่ตกแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ต้นเล็กๆเนี่ยประมาณเบบีเนี่ยต้นละเกือบพันบาทเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีนะคะ เกียมขยายไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาอาจจะ drop ลงนิดนึง แต่ว่าประมาณเดือนมีนาเราคิดว่าบอนสีจะกลับมากระเตื้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ เก็บไว้บ้างนะคะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ องคุลีมานค่ะ มีคนตามหากันเยอะมากมายเลยนะคะ หนึ่งใบนะคะที่เราซื้อมานะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ และถ้าเกิดสามใบแบบนี้ สามพัน กว่าบาทเลยนะคะ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งก็มีต้นเดียวนี่แหละค่ะ แต่จะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เผื่อในอนาคตเราจะได้ขยายพันธุ์ค่ะ เป็นยังไงคะ ตรงใจกันบ้างหรือเปล่าคะสำหรับบอนสีโบราณที่เราเอามาให้ชมกันในวันนี้ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีและต้นไม้ฟอกอากาศของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ